เหยื่อมาแล้วนะ นั่นในรถกัน เธอเข้าไปก่อน
คุณคะ คุณสนใจ iPhone 11ไหมคะ ฉันขายให้คุณแค่5,000เลย ถูกๆเลยเนี่ย
ไม่เอาค่ะไม่เอา
คุณลองดูก่อนก็ได้ ฉันจำใจต้องขายจริงๆ เพราะว่าฉันโดนขโมยกระเป๋าตังค์ฉันไม่มีตังค์กลับบ้านเลย ฉันจำเป็นที่จะต้องใช้เงินเนี้ยไปซื้อตั๋วกลับบ้าน คุณลองดูก่อนก็ได้
ค่ารถเท่าไหร่อะคะ
2,500โทรศัพท์เครื่องเนี้ยฉันเพิ่งซื้อมาได้ไม่ถึงเดือนเลย iPhone 11 นะคุณ ฉันขายให้คุณแค่5,000 บาท คุณเชื่อฉันเถอะว่ายังไงก็คุ้ม คุณลองดูก่อนนะ
อ่ะก็ได้งั้นขอดูหน่อยนะ จะขาย5,000จริงๆเหรอ
จริงๆ
งั้นฉันซื้อเลยแล้วกันนะ
เฮ้ยมึงขโมยโทรศัพท์กูเหรอ
ขโมยอะไรฉันไม่ได้ขโมย
เฮ้ยนี่มันโทรศัพท์กู
โทรศัพท์ฉันฉันไม่ได้ขโมย
ไม่ได้ขโมยได้ไงว่าโทรศัพท์กูอยู่ที่มือมึง มึงไม่ต้องมาอ้างเอาโทรศัพท์กูขึ้นมา
ฉันไม่ได้ขโมยจริงๆก็ฉันซื้อจากผู้หญิงคนเมื่อกี้อะ
ไหน ผู้หญิงคนไหน ตรงนี้ก็เห็นแต่มึงนั่งอยู่ไม่เห็นมีใครเลย
เขาหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้เมื่อกี้เขายังมาขายให้ฉันตรงนี้อยู่เลย
มึงไม่ต้องมาอ้างเอาโทรศัพท์กูขึ้นมา
คุณมีหลักฐานอะไรอะว่าเป็นของคุณน่ะ
หลักฐานอะไรอ่ะมึงดูในโทรศัพท์มีแต่รูปกู
เฮ้ยมีจริงด้วยอะ
ไปไปไปโรงพักกู
พี่หนูไม่ไปสอนอได้ไหมอันนี้โทรศัพท์พี่หนูคืนให้
มึงไม่ไปงั้นเหรอ ไป
เดี๋ยวพี่หนูไม่รู้เรื่อง
ถ้ามึงไม่ไปโรงพักมึงก็จ่ายค่าเสียหายมา
เฮ้ยพี่ค่าเสียหายเท่าไหร่อะ
5,000
โหพี่งั้นเดี๋ยว ฉันโอนจ่ายได้ไหม
ไม่ต้อง นี่คือเงินของคุณ แล้วก็รอบหน้าจำไว้อย่าซื้อของจากคนแปลกหน้าอีก ไม่ว่ามันจะถูกแค่ไหนก็ตาม นี่ก็คือวิธีหากินอีกวิธีหนึ่งของมิจฉาชีพ
ขอบคุณมากค่ะพี่วันหลังหนูไม่กล้าซื้ออีกแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ เพื่ออยากเตือนทุกคนจงระวัง อย่าไปซื้อขายของกับคนแปลกหน้า เพราะหมู่โจรพวกนี้มีอยู่มาก ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ